วิทยาศาสตร์และอวกาศยังมีหลายเรื่องราวรอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบและในวันนี้ช่อง World of Science ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่มีการยืนยันแล้วรวมไปถึงทฤษฎีความเป็นไปได้มาอัปเดตให้ฟังกันแต่ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยและในวันนี้เรื่องที่เรานำมาก็คือ มนุษย์สามารถสร้างอาณานิคมในจักรวาลได้หรือไม่ ในอดีตแนวคิดเรื่องการตั้งอาณานิคมในจักรวาลเป็นเพียงจินตนาการแต่ในปัจจุบันมนุษย์ได้พัฒนาเทคโนโลยีที่ทำให้ความฝันนี้เข้าใกล้ความจริงมากขึ้นการสำรวจอวกาศก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและหลายประเทศกำลังวางแผนสำหรับอนาคตของมนุษยชาติบนดาวเคราะห์ดวงอื่นหากเราสามารถสร้างที่อยู่อาศัยนอกโลกได้สิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของมนุษย์ไปตลอดกาล ดาวอังคารเป็นเป้าหมายหลักของการตั้งอาณานิคมเนื่องจากมีองค์ประกอบที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตมากกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นอย่างไรก็ตามความหนาวเย็นและบรรยากาศที่เบาบางเป็นอุปสรรคสำคัญนักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อมนุษย์บนดาวแดง แนวคิดหนึ่งในการสร้างอาณานิคมคือการใช้โดมขนาดใหญ่ที่สามารถรักษาอุณหภูมิและกักเก็บออกซิเจนไว้ภายในวัสดุที่ใช้ต้องทนต่อรังสีจากอวกาศและสภาพแวดล้อมที่รุนแรงระบบนิเวศปิดจะช่วยให้มนุษย์สามารถปลูกพืชและผลิตอาหารได้เอง น้ำเป็นทรัพยากรสำคัญที่จำเป็นสำหรับชีวิตดาวอังคารมีหลักฐานของน้ำแข็งใต้พื้นผิวและนักวิทยาศาสตร์กำลังหาวิธีสกัดและนำมาใช้ระบบกรองน้ำและรีไซเคิลจะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในอาณานิคมนอกโลก พลังงานเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและการพัฒนาอาณานิคมพลังงานแสงอาทิตย์อาจเป็นแหล่งพลังงานหลักแต่บนดาวอังคารแสงแดดอาจถูกบดบังจากพายุฝุ่น ดังนั้นการพัฒนาเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กเป็นอีกทางเลือกที่ได้รับความสนใจ แรงโน้มถ่วงที่ต่ำของดาวอังคารอาจส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์ในระยะยาวนักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาแนวทางในการป้องกันผลกระทบเช่นการออกกำลังกายอย่างเข้มข้นและการใช้แรงเหวี่ยงเพื่อสร้างแรงโน้มถ่วงจำลอง นอกจากดาวอังคารมนุษย์ยังมองไปที่ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์เช่นยูโรปาและไททันซึ่งมีองค์ประกอบบางอย่างที่อาจสนับสนุนชีวิตได้ยูโรปามีมหาสมุทรใต้พื้นผิวที่อาจมีสิ่งมีชีวิตขณะที่ไททันมีชั้นบรรยากาศหนาแน่นและทะเลของมีเทน การขนส่งข้ามอวกาศเป็นหนึ่งในความท้าทายสำคัญเทคโนโลยีจรวดแบบใช้ซ้ำได้เช่นของบริษัทเอกชนบางแห่งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางสู่อวกาศแต่การเดินทางไกลยังต้องใช้เชื้อเพลิงและพลังงานมหาศาล ทรัพยากรในอวกาศเป็นอีกปัจจัยที่สำคัญดาวเคราะห์น้อยบางดวงอุดมไปด้วยแร่ธาตุหายากการทำเหมืองแร่ในอวกาศอาจเป็นทางเลือกในการสนับสนุนอาณานิคมและอาจนำพาเศรษฐกิจอวกาศไปสู่ยุคใหม่ ปัญหาสุขภาพของมนุษย์ในอวกาศยังเป็นที่กังวลการได้รับรังสีคอสมิกในระยะยาวอาจก่อให้เกิดมะเร็งและการอยู่ในสภาพไร้แรงโน้มถ่วงนานๆส่งผลต่อกล้ามเนื้อและกระดูกนักวิทยาศาสตร์กำลังหาวิธีลดความเสี่ยงเหล่านี้ หุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์จะมีบทบาทสำคัญในการช่วยสร้างอาณานิคมระบบอัตโนมัติจะช่วยลดภาระของมนุษย์และอาจเป็นกำลังหลักในการสร้างที่อยู่อาศัยก่อนที่มนุษย์จะเดินทางไปถึง จริยธรรมและกฎหมายเกี่ยวกับการตั้งอาณานิคมในอวกาศยังเป็นประเด็นถกเถียงใครจะเป็นเจ้าของพื้นที่เหล่านี้และเราควรมีขอบเขตแค่ไหนในการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมของดาวเคราะห์อื่น การอยู่ร่วมกันของมนุษย์ในอาณานิคมนอกโลกต้องอาศัยโครงสร้างสังคมที่มั่นคงระบบการปกครองและกฎระเบียบต้องได้รับการออกแบบให้เหมาะสมเพื่อป้องกันความขัดแย้งและสร้างสังคมที่ยั่งยืน จิตวิทยาของผู้ที่ใช้ชีวิตในอวกาศเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญความเหงาและความกดดันอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตของนักสำรวจอวกาศวิธีการสร้างสังคมที่มีปฏิสัมพันธ์และสนับสนุนกันจึงเป็นสิ่งจำเป็น ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอาจนำไปสู่แนวทางที่เหนือกว่าการตั้งอาณานิคม เช่นการสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่ในอวกาศ หรือแม้แต่การพัฒนาเทคโนโลยีการเดินทางระหว่างดวงดาว ซึ่งอาจทำให้มนุษย์สามารถขยายขอบเขตไปไกลกว่าระบบสุริยะ โครงการอาณานิคมในจักรวาลอาจต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศและองค์กรต่างๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนหากมนุษย์สามารถรวมพลังกันได้ความฝันในการตั้งอาณานิคมอาจกลายเป็นจริงเร็วกว่าที่คิด อนาคตของมนุษยชาติอาจไม่ได้จำกัดอยู่เพียงโลกใบนี้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ทำให้การตั้งอาณานิคมนอกโลกมีความเป็นไปได้มากขึ้นแม้จะเต็มไปด้วยความท้าทายแต่หากเราสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้มนุษย์อาจกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีบ้านอยู่ในหลายโลกและก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการสำรวจจักรวาล